ขอบคุณมาก นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณสวนหย่อมนะคะ สวนหย่อมรอบเมือง คลองน้ำรอบเมือง กำแพงรอบเมือง แล้วก็จะมีสวนหย่อมเป็นระยะระยะ ซึ่งช่วงนี้ก็คือเป็นหน้าร้อนเนาะ ทุกอย่างก็จะเขียวสวยงามมากเลย ร่มรื่นมากค่ะ
Anche Baberotto.
โอ้ ดูนี่ น่ารักมากเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาชมบรรยากาศอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่สวยมากๆเลยนะคะทุกคน
Treviso.
ตรงนี้ก็คือเมืองเตรวิโซค่ะ ตรงนี้ก็จะมีคลองน้ำไหลผ่านรอบเมือง เดี๋ยวเราจะพามาดูอะไรนะคะทุกคน นี่ทุกคนดู ดูน้องนั่งมองหน้าเรา แบบว่าเธอคือใครหรอ แบบไม่ได้กลัวอะไรเลยทุกคนดู ที่พักผ่อนหย่อนใจของพวกเขานะคะ ทั้งห่าน แล้วก็มีเป็ด เป็ดน้อยด้วย ดู เยอะ ตัวใหญ่ๆ ต่างทุกตัวก็คือมองมาที่มนุษย์นะคะ มนุษย์พวกเธอมาทำอะไรเหรอ ดูทุกตัวเลย ไม่เคยมาตรงจุดนี้เลยนะคะ ทุกคน
Anche questo c'è il bianco.
ตัวนี้ขาวบริสุทธิ์เลย น่ารักมาก มองมา อย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ มองใหญ่เลย อุ้ย ตรงนี้ก็เป็นกำแพงเมืองเก่านะคะ ตรงนั้น
Tieni la papà. Fai anche una video per non parlare.
โอเค
Tieni papà.
เดี๋ยวเราจะชม หยุดชมน้องอยู่ตรงนี้สัก 5-6 นาทีนะคะทุกคน
C'è la scritto la Bertolo?
สำหรับป้ายนี้เขาก็บอกไว้ว่าเป็นพื้นที่สงวนสำหรับการสัมปทานการตกปลานะคะ คงจะหมายถึงว่าถ้าใครจะมาตกปลาก็คือ ต้องขออนุญาตก่อน ถึงจะสามารถเข้ามาตกปลาได้นะคะ
เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะคะ สวยค่ะ เหมาะกับการเดินเล่นชมรอบเมือง ขี่จักรยานก็ได้ แล้วก็จะคลองน้ำนี่คือรอบเมืองนี่คือยาวมากนะ เราไม่สามารถไปทั่วค่ะทุกคน
นรก
No, Sini.
อุ๊ยอ่ะ
Vedete?
Ciao. Ciao, vi devo andare, non mi interessa nemico.
Non spavento.
Hello. Hello. Hello, hello. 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 เดี๋ยวมันไม่สวย ของไม่ยาวด้วย
อ๋อ
ให้ระวังขี้นะ ไอ้ก็ที่เชิญไปแต่กากวาสไอ้กรีสุดเทเลโฟนได้ใครหยิบไปนะลูก อักคักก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 ัก น่ารักจังเลยอ่ะ เช้า เช้าเช้า เฮ้ย น้องตกใจลูก <laughs> น้องมองมาเป็นตาเดียวเลยพวกเธอทำอะไรกันเหรอ พวกเธอทำอะไรเหรอ
Vedete, quello c'è, si saliva.
ก็อาจจะเป็นการรบกวนน้องนะคะน้องกำลังนอน
Di saliva.
Giulio non fai tare spavento.
Ora
Hello ให้ดูใกล้ๆสิ ไปรอด
Tutti belli. Vedete, di saliva.
<laughs>
โอเคค่ะทุกคนวันนี้ เอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ ฝาก เอามาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ Hello Hello เดินมาแล้ว Hello คิดว่าเรามีอาหารมาให้แน่เลย Hello อุ้ยน่า รักอุ้ย
E ci va a mangiare.
นี่นด ไม่ได้ลูกเขาไม่ให้เอาให้ ตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลยดูสิ อุ้ยเดินแล้วเดินเขากำลังพากันเดินอยู่
อ้วนไอ้มู ไอ้มู
อุ้ยแต่ละตัวเริ่มลุกขึ้นแล้ว เดินมาแล้วเดินมาแล้ว เอา โอเคค่ะทุกคนระวังจุแล้วไอ้คริเชอร์มาชินะไอ้บิชิคเลตให้ ไม่เลยค่ะ <laughs> สู้เซ่ ฮัลโหล โอเคค่ะทุกคนสวัสดีค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ